มาช่วยกันคิดเร็ว โอ้ยนักเรียน แสดงว่านักเรียนไม่ทำงานมาเลยเนี่ย เร็วสิลูก ช่วยกันคิด
ห้าหกครับ
อ่า ห้าคูณหกใช่ปะห้าคูณหกได้สามสิบ สิบเนี้ยเราก็ต้องเอาห้า
อันนี้น่าจะอยู่ในเรื่องของเลขยกกำลัง
มาบวกกับหกเนี่ย เพื่อให้ได้ลบ
ที่
อ่า เพื่อให้ได้หนึ่ง
ที่เป็นเรื่องของ
เพราะฉะนั้นห้าติดลบถูกไหมคะ
เอ่อ
ห้าติดลบนะ
สัญญากรวิทยาศาสตร์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
ห้าติดลบ หกเป็นบวก
น่าจะเป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ
นะเพราะฉะนั้นเวลาเขียน
A คูณสิบ
z ลบห้า
ยกกำลัง n
คูณกับ z บวก
นะครับ
เปรียบอันนี้เป็น a
n มากเท่าหนึ่งน้อยกว่าสิบ
อันนี้เป็น a อันนี้เป็น
นะครับ n มากเท่าหนึ่ง
b ก็จะได้
น้อยกว่าสิบนะครับ
z ลบห้าเท่ากับ
n มากเท่าหนึ่งน้อยกว่าสิบ
หรือ z บวกหกเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น z ก็เท่ากับห้า
a มากเท่าหนึ่งสิใช่ไหม a มากเท่าหนึ่งนี่คุณครูยังไม่ดูตำรานะ
z เท่ากับลบ นี้นะ
นะครับ a มากเท่าหนึ่ง
โอเคปะ คำตอบมีสองคำตอบใส่
a คูณสิบยกกำลัง
z มาให้ฉันสักที
n n เป็นจำนวนนับใช่ไหมครับ
ครับ
a มากเท่าหนึ่งน้อยกว่าสิบน้อยกว่าสิบ
มีเสียงลูก ไม่เอาเอาถึงมาเลย
นะครับอันนี้คือ
อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้ใหม่
สัญญากรวิทยาศาสตร์
ข้อสิบเก้ายี่สิบเราทำไปแล้วใช่ปะ
มันต้องปรับรูปให้ ให้เลขยกกำลังฐานสิบเนี่ย
สิบเก้ายี่สิบทำไปแล้วเนาะอ่ะ อันนี้ครูยังไม่บันทึกนะ
นะครับด้วย n เป็นจำนวน
ครูยังไม่บันทึก
n เป็นจำนวนนับนะครับจำนวนนับที่มาก
เอาใหม่
จำนวนนับก็ตั้งแต่หนึ่ง สอง สามขึ้นไป นะครับ n เป็นจำนวนนับลองลองค้นในในอินเทอร์เน็ต แป๊บนึงครับ สัญญากรวิทย์
อ่ะ
คุณครูมีเพลงด้วยตรงนี้ครับสัญญากรวิทย์
อ่ะ
สัญญากรวิทยาศาสตร์
ข้อที่เรายังไม่ทำเราจะทำแบบรวดเร็วเลยนะ ช่วยกันคิด เราจะได้ฝึกสมอง
ดูเงื่อนไขของมันนะครับ
ไม่มีอะไรลูก
แป๊บหนึ่งนะดูเงื่อนไขของมันนะครับ
ไม่มี
นี่ตรงนี้
ไม่มีดินสอ
นะฮะ
ไม่มีอะไรวะ
a คูณสิบยกกำลัง n เมื่อ a a มากเท่าหนึ่ง
อ่ะ หาสองจำนวนคูณกันได้ลบสิบบวกกันได้ลบสาม
น้อยกว่าสิบ n เป็นจำนวนเต็ม n เป็นจำนวนเต็มอ๋อจำนวนเต็มนะครับจำนวนเต็ม
อันนี้แบบ รวบ รวบรวบรวบเลย
เป็นลบได้ด้วยนะไม่ใช่จำนวนนับจำพลาดไปนิดหนึ่งครับ
อะไรลูกคูณกันได้ลบสิบบวกกันได้สาม
n เป็นจำนวนเต็มข้างเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม
กันได้ลบสิบบวกกันได้สาม
เป็นจำนวนลบได้ด้วยนะครับ
อ่า สิบคูณหนึ่งได้สิบถูกไหมไม่มีทางที่มันจะบวกกันได้
โอเค กลับไปย้อนดูของเราครับ
ห้าสองครับ
สามแน่นอน อ่า ห้าคูณสองเยี่ยมมากลูกได้สิบถูกไหมมีโอกาสที่มันจะมาบวกหรือลบกันได้
แป๊บหนึ่งอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ได้สามใช่ไหมคะ
โอเคตรงนี้ครับ
ทีนี้เราต้องการลบสิบ แล้วพจน์กลางเราเป็นลบสาม เพราะฉะนั้นตัวมากต้องติดลบถูกไหมคะ ลบห้าคูณกับสองได้ลบสิบ
ลบไปก่อนนะอันนี้
ลบห้าบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ลูก ลบห้าบวกสอง ลบห้าบวกสองได้สาม อะไร ได้อะไร
ลบ
นะครับ
อ่า ลบสาม
ห้าบวก
ถูกไหม มีเงินสองบาทไปซื้อของห้าบาทติดเขาไว้ก่อน
a คูณสิบยกกำลัง n
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้ x ลบห้าคูณกับ
นะครับ a มากเท่าหนึ่งน้อยกว่าสิบ
x บวก เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตอบได้เลย
สิบคือสิบ
x เท่ากับเท่าไหร่บ้างเนี่ย
นะครับ n เป็นจำนวนนับ
x เป็นอะไรได้บ้าง
เอ่อ n เป็นจำนวนเต็ม
ห้าลบห้
อ่า
นะ
อ่า x เท่ากับห้าและลบสอง
สัญญากรวิทย์นะครับ ตรงนี้ก็ต้อง
นะคะอ่าต่อไปข้อเจ็ดลูก
คูณกันให้เรียบร้อยนะครับ
ฝึกฝึก ช่วยกัน
นะคูณกันให้เรียบร้อยฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันนะครับ
ข้อนี้ไม่ต้องลูกเดี๋ยวเขียนเฉพาะไอ้ข้อ
ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกัน
ข้อที่ครูสั่งการบ้าน
ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ ใช้สูตรนี้นะครับ a คูณ
ข้อที่ครูสั่งการบ้านหนูเขียนแล้วใช่ปะ
a คูณ m กำลังแบบนี้นะฮะ
อ่ะมาช่วยกันต่อ
a ฐานเหมือนกันเนี่ยครับเลขชี้บวกกัน
คูณกันได้หกบวกกันได้ห้า
นะนี่ก็มีเพลงเหมือนกันโอ้สนุกเรื่องนี้ครับถ้าครูสอนนะสนุกมากครับ
คูณกันได้หกบวกกันได้ห้า อุ้ยง่ายมากเลยข้อนี้หนึ่ง
ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
หก หกหนึ่งหก
นะครับคูณสิบยกกำลังเอาเลขชี้บวกกันนะครับ
หกคูณหนึ่งได้หกแต่มันมีโอกาสบวกกันได้ห้าไหมล่ะ
ลบสองบวกห้าเป็นลักษณะนี้นะครับเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
บวกกัน
ศูนย์หนึ่ง คูณกับสิบยกกำลัง
ไม่ใช่ลูก ถ้าถ้าหนูบอกลบ
นะครับอันนี้ก็บวกกันธรรมดาลบสองบวกห้าก็เป็นสาม
ลบคูณกันได้บวกถูกไหมเพราะเราต้องดูเครื่องหมายด้วยนะดูเครื่องหมายหน้าหกเป็นบวก
นะครับแต่อย่าลืมมันยังตอบไม่ได้นะครับ
ใช่ปะ อ่า สามคูณสองเท่ากับหก
เพราะว่าตรงนี้ยังไม่เข้าเงื่อนไข
สามบวกสองเท่ากับห้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ได้
ของ A A ต้องมากเท่าหนึ่งน้อยกว่าสิบนะครับน้อยกว่าสิบ
y บวกสาม y บวกสอง
เพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีการเลื่อนจุดทศนิยมมา
เพราะฉะนั้น y เท่ากับเท่าไหร่ลูก
นะครับเลื่อนมาทางนี้ทางนี้ทางนี้
y เท่ากับ y เท่ากับ
การเลื่อนจุดทศนิยมให้ดูเส้นจำนวนเป็นหลักนะครับ
ลบสามลูกกับลบสองถูกไหมคะ
ดูเป็นหลักนะเส้นจำนวนเนี่ยศูนย์อยู่ฝั่งนี้
จริงมันต้องใช้คำว่าและนะครูไม่ใช้ละรวด
เลื่อนมาทางนี้นี่คือ บวก
เอาข้อแปดลูก
นะครับ เลื่อนมาทางนี้นี่คือ
ข้อแปด
ลบ อันนี้คือฝั่งเส้นจำนวนนะแต่มันจะกลับกัน
ข้อแปด ลบ z กำลังสองบวกแปด z
นะครับ มันจะกลับกันการเลื่อนจุดเนี่ยมันจะกลับกับตรงนี้นะครับจำกลับกัน
เท่ากับ คะ ข้อนี้หน้า z ติดลบครูจะทำให้หน้า
นะกลับกันคือเลื่อนขวาตรงเนี้ย
z เป็นบวกครูจะย้ายทุกอย่างไปอยู่ฝั่งทางขวาแล้วก็ย้ายกลับมาข้างนี้
อ่าเลื่อนเลื่อนเป็นจุดทศนิยมเลื่อนตามสัญกรวิทย์นะครับ
หรือไม่งั้นก็ย้ายมาฝั่งนี้ก่อนก็ได้
เลื่อนขวา มันจะมีค่าเป็นลบนะครับเลื่อนซ้ายจะมีค่าเป็นบวกนะครับ
แต่ทำให้ข้างหน้าเป็นบวกเอาลบมาคูณ
ขวาลบซ้ายบวกจะกลับกันนะนี่เฉพาะ
ลบมาคูณกลายเป็นบวก ลบมาคูณกลายเป็นลบ
เทคนิคของสัญญากรวิทย์ให้จำ
ลบมาคูณกลายเป็นบวก
กลับกันระหว่างเส้นจำนวน
คูณกันได้เจ็ดบวกกันได้ลบแปด
นะครับให้จำกลับกันระหว่างเส้นจำนวนนะครับ
คูณกันได้เจ็ดบวกกันได้ลบแปด
เพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนเราก่อนเราก็ดูก่อนว่าเราจะเลื่อนมาทางไหนให้มันมี อยู่ระหว่างตรงนี้ครับอยู่ระหว่างมากเท่าหนึ่งและน้อยกว่าสิบเนี่ยเราก็ต้องเลื่อนมาทาง เลื่อนมาทางขวามือนะครับขวามือขวาต้องลบ
ลบ เจ็ดคูณลบหนึ่งได้
นะครับขวากี่ตำแหน่งนะฮะ
บวกเจ็ดถูกไหมคะ
มากเท่าหนึ่งน้อยกว่าสิบเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว
ลบเจ็ดบวกลบหนึ่งได้เท่ากับลบแปดใช่ไหมเพราะฉะนั้นได้แล้วเนี่ย
ถ้าเราเลื่อนจาก จากศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยแบบนี้นะครับ
z ลบ
เราต้องเลื่อนมาทางนี้นะแบบหนึ่งนะครับ
คูณกับ z ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์
หนึ่ง สอง
เห็นไหมเพราะฉะนั้น
สาม
z เท่ากับอะไร
เลื่อนตรงนี้ยังเป็น ศูนย์จุดหนึ่งยังไม่ใช่ครับสามแล้วก็สี่
z เท่ากับ
เราต้องเลื่อนมาจากตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้
เจ็ดและหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อเก้า
เพราะนั้นมันก็จะเท่ากับต่อนะครับ
เห็นไหมสนุกไหมสนุกไหม
เราเราได้สูตรแล้วคือเลื่อนขวาสี่ตำแหน่ง
สนุกเปล่า
ใช่ไหมขวาสี่ตำแหน่งก็ต้องลบออกไปสี่นะครับ
ทำไมไม่พูด สนุกส เห็นไหมเราได้คำตอบเราก็สนุกสิใครไม่ผิดกับเราคนนั้นก็ไม่สนุกถูกไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้มองช่องเป็นหลักนะ
ลบ n กำลังสองบวกสามลบสี่ n เท่ากับศูนย์แต่จัดใหม่จัดใหม่เป็นลบ
มองตรงนี้นะครับเดิมอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่ง เริ่มตรงนี้
n กำลังสอง
ยังไม่พอสอง
ลบสี่ n บวกสามเท่ากับศูนย์ยังไม่โอเค
สาม สี่ พอเลื่อนมาตรงนี้มันจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ
ข้างหน้า n ติดลบทำให้
มันจะมีค่า
n เป็นบวก
มากเท่าหนึ่ง
ทัชพี
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่ง
เสียงมันซ้อนกันไหม
คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สาม
เสียงครูครูวิมลเหรอ
เสียง ใช่
ขวา
ก็
ขวาลบ
ซ้อนอยู่ครับ
ซ้อนแล้วมันเป็นเรื่องไหมมันสับสนหรือว่าซ้อนจางๆ
อ่าขวา ขวาลบนะครับ ลบสี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบสี่
ได้ยินนะครับคือก็ถ้าตั้งใจก็ฟังรู้เรื่องนะครับ
ไม่
อ่า ใช่
งั้นฟังครูคนเดียวห้ามฟังคนอื่นอ่ะต่อไป
บิ ลบสี่นะครับ
เราจะทำให้ข้างหน้าเป็นบวกเอาลบมาคูณนะคะเอาลบมาคูณจากลบกลายเป็นบวกจากลบกลายเป็นบวกจากบวกกลายเป็นลบ
<coughs> เพราะฉะนั้น ก็ตรงนี้ก็ตอบแล้วนะครับก็คือ หนึ่งคูณด้วยสิบยกกำลัง นะ สิบ ยกกำลัง
คูณกันได้ลบสามบวกกันได้สี่
นะครับสิบ ยกกำลัง สาม ลบสี่ก็เป็นลบหนึ่ง
คูณกันได้ลบลบสามบวกกันได้สี่
ถูกไหมครับ ลบหนึ่ง ถูกไหม
อ้าวครูผิดแล้วครูผิดแล้วลูก
ลบหนึ่ง นะครับ
เขียนใหม่นะลูกลบ
นะเพราะฉะนั้น หนึ่งคูณสิบ
ผิดผิด
ยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยคือคำตอบนะครับ
ลบ n
หรือจะตอบง่ายๆว่า
ลบ สามบวกสี่
สิบ กำลังลบหนึ่งก็ได้
n เท่ากับศูนย์เพราะเมื่อกี้ครูเอาสามไปปุ๊บสามครูเป็นบวกนะตรงนี้ผิดนะลูก
นะครับ สิบ กำลังลบหนึ่งก็ได้ หรือจะตอบ นะ ตบเลขชี้กำลังลงมาข้างล่างนะครับใช้สูตร
เอาใหม่เอาใหม่นะ บวกสี่
เอ่อ a
n ลบสามเท่ากับศูนย์ทำให้ข้างหน้าเป็นบวกเอาลบมาคูณ
ยกกำลังลบ n ก็ตอบ หนึ่งส่วน a กำลัง n ก็ได้ตอบได้หลายแบบ นะครับหรือตอบหนึ่งส่วนสิบ
เอาลบมาคูณจากลบกลายเป็นบวกจากบวกกลายเป็น
อย่างนี้ครับ สิบกำลังหนึ่งนะครับ
ลบจากลบกลายมาเป็นบวก
ตอบได้ทั้งหมดอยู่สามแบบนะครับ แบบหนึ่ง
ถูกไหมคะ เอาลบหนึ่งมาคูณนะลบคูณลบได้บวก
แบบสอง นะครับแบบสาม
ลบคูณบวกได้ลบ
เนี่ยครับนี่คือสัญกรณ์วิทย์
ลบคูณลบกลายเป็นลบ
สัญกรณ์วิทย์มันเหมาะสำหรับการเปลี่ยนตัวเลข
คูณกันได้สามบวกกันได้ลบสี่
ที่มีจุดเยอะๆ ทศนิยมเยอะๆนะครับ ให้อยู่ในรูปเลขยกกำลัง
ก็คืออะไร
เพราะเราจะมองง่ายขึ้นนะครับ
ลบ
<coughs> ครับ ง่ายขึ้น
สามคูณกับลบหนึ่งถูกไหมก็ได้สาม
นะ ง่ายขึ้นครับ
ลบสามบวกกับลบหนึ่งก็ได้เท่ากับลบสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้แล้ว
โอเคนะครับข้อนี้ครับ
n ลบสามคูณกับ
เอาข้อนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวหยุดวิดีโอก่อน
n ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น n เท่ากับเท่าไหร่ลูก n เท่ากับ n เท่ากับ
สามได้ครับ
สาม